บารมีลำดับที่เจ็ด ที่พวกคุณเลือกลงมาสร้างก็คือ ขันติบารมี ขันติแปลว่าอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งยั่วยุทั้งปวง บารมีคือการแสดงสิ่งนี้ออกมาให้เห็น ให้เป็นตัวอย่าง
บารมีข้อนี้ ใช้เพื่อการมุ่งสู่ชัยชนะ และการครอบครองกุญแจความสำเร็จ
สิ่งที่ตามมา
จากความสำเร็จ ของคุณคือแสงสว่าง ที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับ ผู้คน มันจะมีทั้งผู้อยากดำเนินรอยตามและผู้ต้องการโค่นล้มเพื่อแย่งชิงชัยชนะ ขันติจึงเป็นบารมีที่จะส่องสว่างและปกป้องคุณให้ปลอดภัย พวกคุณคือสตาร์ซี เมล็ดพันธุ์ของดวงดาว ผู้ลงมาพร้อมกุญแจแห่งความสำเร็จ
พวกคุณไม่ได้วางแผนมามอบกุญแจทองคำใส่มือผู้ใด แต่ได้ออกแบบชีวิตของตนเพื่อค้นพบและแสดงเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ผ่านประสบการณ์ชีวิต ของคุณเอง เพื่อให้โลกได้เห็น ได้รับรู้หนทางแห่งความสำเร็จให้เข้าใจเหตุ แห่งปัญหาและหนทางในการแก้ไข อุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นการออกแบบของคุณ ดังนั้นคุณเองย่อมเป็นผู้ที่สามารถนำกุญแจแห่งความสำเร็จออกมาได้เสมอ โปรดมีศรัทธาต่อตนเองใช้ขันติบารมี เพื่อสู้กับบท ทดสอบในชีวิต เพื่อให้ชัยชนะ ในชีวิตของคุณ ปรากฏเป็นความสว่างส่องนำทางไปสู่ความสำเร็จ